สวัสดีครับผมโน๊ต บีพี อยู่กับ Unpacking Part ที่ 2 ตอนนี้เป็นปี 2010 part ที่แล้วเนี่ยเป็น 2007 3 ปีต่อมาชีวิตคนคนนี้เขาเป็นยังไง มาเริ่มกันที่ห้องดูหนังฟังเพลง มีหอไอเฟลมาเหมือนเดิม หอ ไม่ใช่สิ เมื่อกี้หอเอ็นพิซซ่าพูดสลับกันอีกแล้ว มีหนังสือ แล้วก็หนังสือ เอายัดตรงนี้ไม่ได้เต็ม อะไรเนี่ยหนังสือ สมุดจด มีกี่ห้อง ห้องนอน มาเริ่มห้องนอนก่อนแล้วกัน ตู้เสื้อผ้า ตู้เสื้อผ้าอย่างใหญ่ ชุดชั้นใน อันนี้เป็นอะไรเนี่ย ถุงเท้าหรือเปล่า เลเยอท์มันแปลกๆนะ วางลงไป มีสมุด เหมือนเป็นสมุดจด เสื้อนอน ชุดนอน กางเกงนอน เฮ้ย กางเกงนอนมันต้องอยู่ตรงนี้ อันนี้มันเป็นเน็กไท แสดงว่าน่าจะทำงานแล้วล่ะ เกมบอย ไว้ในห้องนอนเล่นแก้เหงา เนี่ยมันกล่องอะไรวะ กล่องอันนี้น่าจะอยู่ห้องทำงาน มีไหม มีห้องทำงานไหม ไม่มีอ่ะ มันจะวางพอไหมเนี่ย รถลอนดอน ของเล่นกระจุกกระจิก ปิกเกอร์ อะไรเนี่ย มันหนังสือหรือว่าม้วนวิดีโอ มันวางตรงนี้ได้พอดี มีอะคูเลเล อะคูเลเลติดกำแพงไม่ได้ เพราะว่ามันต้องมีที่ห้อยเหมือนกีตาร์นี้ใช่ไหม เอาพิงผนังก็ไม่ได้หรอ เกะกะจังเลย เอ้า ถุงเท้า อะไรก็ไม่รู้ Sound about 20 about ถุงเท้า ดัมเบล ดัมเบล อะไรวะเนี่ย อ้าว แฟ้มนี่ย้ายได้เฉย หนังสืออะไรสักอย่างหนึ่ง ไก่ โห ไม่มีที่วางแล้วเนี่ย เอาจริง อะไรเนี่ย ลูกไก่ หนังสือ สมุด ผ้าห่ม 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 เฮ้ยเฮ้ย ไว้ใต้เตียงได้ ใต้เตียงได้ มันหลบหลบนิดนึง ดัมเบล ทำไมไม่เขียนติดหน้ากล่องว่าในนี้มีของห้องไหน ของกล่องในกล่องนี้มันควรจะอยู่ห้องไหนใช่ไหม เลี้ยงด้วงกวางด้วย สมุดจะวางพอไหมเนี่ย วางบนหนัง วางบนลำโพงนี่แหละ ชั้นวางของจะพังไหมเนี่ย เฮ้ย รีโมทย้ายได้ หนังสือ หนังสือ เสื้อ เน็กไทนี่วางเกะกะ ย้าย เต็ม โอ้ เดรส เดรสหนีบ อ๋อ ไม่ใช่ อ๋อ ตุ๊กตา เสื้อ แจ็คเก็ต อันนี้ชุดนอนปะเนี่ย เสื้อยืด เกงยีน เกงยีน เสื้อยืด กระโปรง กระโปรง ไม่มีที่หนีบแล้ว รองเท้า ขยับขยับ ไม้แขวน กระโปรง ไม่มีอ่ะ เสื้อ หมวกแงบ หมวกแงบ <laughs> ติด ไม่วางไม่ได้ ไม่มีที่วาง ที่วางน้อยมาก วางทับบนนี้ได้ Guinness Book World Record ไม่มีที่ติดแล้วอ่ะ ทำไมห้องมีแค่เนี้ย วางบนพื้นก็ไม่ได้ ห้องครัว ห้องครัว ผมว่าไอ้นี้มันย้ายได้ไหม ไม่ได้ กรอบรูปย้ายได้ไหม ไม่ได้ ไม่ได้สักอัน <laughs> ติดในห้องน้ำ ห้องน้ำว่างผนังอ่ะ อะไรเนี่ย ลิปติก แปรง กรรไกรตัดเล็บ ที่โกนหนวด แก้วน้ำ เหมือนแก้วน้ำจะบิ่นนั่นน่ะ ขอบปากแก้วบิ่น อันนี้โฟมล้างหน้าหรือยาสีฟัน สเปรย์ปรับอากาศ เสื้อ เสื้อโยคะ นี่ไง ไม้หนีบ กระโปรง กระเป๋า รองเท้า คัชชู เสื้ออะไรไม่รู้เหมือนเสื้อกันเปื้อน เสื้อ เสื้อ อะไรวะน่ะ เหมือนยาอะไรสักอย่าง ขวดนี้ย้ายได้ น้ำยาบ้วนปาก น้ำหอม ที่โกนหนวดหรือเปล่าวะ อะไรวะเนี่ย อารูมีไรอะไรไม่รู้ มี2อันด้วย อันนี้น่าจะแชมพูป่ะวะ เครื่องหนีบผม วางไม่ได้ วางบนนี้ ไม่ได้ เครื่องหนีบผม มันต้องหนีบหน้ากระจก นี่ เตา ไอ้นี้อยู่ห้องครัว ใครรู้บ้างไอ้เตาเนี่ย เตาแดงๆเนี่ยมันเตาอะไร โถ โถอะไรสักอย่างหนึ่ง ช้อนตวง อ่ะ วางได้เฉย เฮ้ย ช้อนตวงอีกอันหนึ่ง อะไรเหลืองๆ อันนี้ก็ยังไม่รู้เหมือนกันมันคืออะไร อ๋อ ที่ปอกเปลือกผักนี่ใช่ไหม ดูจากรูปทรง เดา ที่เปิดขวด กาแฟเหรอ เหมือนพริกไทย ชูก้า น้ำมัน ไวน์นี่หว่า เครื่องปรุง เอ๊ะ ผมว่าเครื่องปรุงน่าจะอยู่บนโต๊ะ อยู่กับเพื่อนมันนี้ เพราะว่ามันเป็นสิ่งของที่ยังไม่เคยเจอ ย้ายบ้านมาน่าจะซื้อใหม่ หนังสืออะไรล่ะเนี่ย วางบนโต๊ะ หนังสือ หนังสือ จอย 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 ย้ายจอยมานี่ วางได้ไหม ไก่ เฮ้ย เครื่องอะไรสักอย่างหนึ่ง เอ๊ะ ไม่กระพริบสักอัน แสดงว่าอยู่ถูกที่แล้วเหรอห้องเนี้ย แล้วก็ห้องครัว ย้ายไปทั้งกล่องได้ไหม ไม่ได้อะรูปเหมือนน่าจะเป็นรูปอะไรสักอย่างหนึ่ง กาน้ำร้อน หม้อหุงข้าว เฮ้ย คนเอเชียปะเนี่ย มีหม้อหุงข้าว ส่วนมากฝั่งตะวันตกอะ เขาไม่หุงข้าวกันนะ หม้อ หม้อไม่มีที่วาง ตะกร้า ล้างผัก ผ้า อะไรวะเนี่ย มีหน้าแมวติด น่าจะเป็นเครื่องเล่นอะไรสักอย่าง กระดานชนวน ไม่นะ กระดานชนวน ไม่มีที่วางแล้ว อันนี้ก็กระดาน มีด ช้อน ขยับดิ น่าจะตะหลิวมากกว่า วางมั่วไปหมดแล้วนะ ไอ้ใยขัดตัว ใยขัดตัว ห้อยได้ ถังขยะ มินิ นี่อย่างน้ำหอม หวี ปฐมพยาบาล เอาแปรงไว้ในแก้ว ขวดอะไรไม่รู้ หมด อะไรเนี่ย งงไหม งง มันเป็นของชิ้นเล็กมากเลยอะ เครื่องปิ้งขนมปัง รูปดาว น่าจะเอาไว้ทำกับข้าว <laughs> แดงเถือกเลยจ้า อ่ะ อ๋อ กล่องมันบัง เมื่อกี้กล่องลังมันบัง มานี้ กระพริบอยู่ดี ย้ายตะกร้าเข้าไป อันนี้ไว้ข้างบน อันนี้ยัดเข้าไปได้ไหม โอ้โห ได้ เหลือจะเชื่อ ห้องนี้เรียบร้อย ห้องน้ำ อันนี้อะไรอ่ะ อ๋อ แค่เนี้ย ไอใบประกาศ ใบประกาศมันไม่มีที่ไว้อ่ะ จะเอาไว้ไหนล่ะ ใต้เตียง อ่ะ วางได้อีก แหม มันควรจะโชว์ไว้ไม่ใช่เหรอ อ่ะ วางบนโต๊ะได้ ห้ามวางข้างใต้ อะไรวะเนี่ย ไม่ถูกสักอัน หนังสือ ไม่ได้ กีตาร์ต้องวางข้างบน อ่ะ ไอ้เครื่องฟ้าๆนี่วางบนนี้ได้ กระเป๋า วางบนโต๊ะได้ ไอ้รูปนี้วางตรงไหน หนังสือย้ายมาไว้ห้องนอนได้ส่วนหนึ่ง อันนี้มันเครื่องชงน้ำนี่ใช่ไหม ย้ายมาตรงนี้ได้ไหม ได้ ไม่วางนี้ ไม่ได้ เอารูปวางบนชั้น ไม่ได้ ขยับอย่างนี้ได้ซะงั้น กว่าจะเจอที่วางไอ้รูปพวกนี้คือโต๊ะตรงนี้ แล้วกระเป๋าเนี่ยก็วางตรงนี้ อ้าว ไม่ได้เหรอ วางบนโต๊ะได้อันเดียว อะไรวะ อ้าว อ้าว วางในนี้ได้เฉย อันนี้ไม่ได้ อันนี้ต้องวางข้างบน เหมือนเป็นรูปครอบครัวหรือเปล่า ไอ้หนังสือ3เล่มนี่ไว้นี่ได้ไหม อ่ะ ก็ได้ซะงั้น โอเค ห้องนี้ไม่กระพริบละ เหลือไอเนี่ย อันเดียวเนี่ย มันต้องวางตรงไหนวะ ไอ้เหี้ยเอ้ย แม่เหล็กติดตู้เย็น บอกปอบ เครียดนะเนี่ย ปวดหัวเลยเนี่ย ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดซับเป็นกำลังใจด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ2012 2 ปีต่อมา ทำไมกลับมาห้องเดิม กลับมาห้องเดิมที่ห้องแรกๆเลยอะ ปี 1997 ไหม?